สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูทุกคนนี่พอบช่องบ่าวเต็กวันนี้บ่าวเต็กพามากินไส้กรอกพี่น้องไส้กรอกอีสานพี่น้องไส้กรอกอีสานครับผม มีแบบลูกลูกกับแบบมีก้อนลูกไงพี่น้องนะ มากินกันพี่น้องมาบ่ต้องบ่หลายครับมื้อนี้กินแบบเมนูเสิร์ฟพี่น้องเนาะ ก่อนกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเต็กด้วยผมขอบขอบคุณหลายครับผมที่ รับชมคลิปครับผมมากินเลยพี่น้องน้องบ่หลายดอก พี่น้องไส้กรอกอีสานพี่น้อง อืม ครับ แกงกระเทียม <laughs> ไอ้เนี้ย ขิงขิง ดอง อืม ลูกน้ำพี่น้อง มาน้อง อืม แบบ อืม อันนี้พริกจินดาพี่น้องหวานพริกหวานเด้อ สายยาวพี่น้องบ่ต้องหั่นดอกกินเลย ตัดเผ็ดด้วย กะหล่ำ มาพี่น้องแซ่บๆกับผม ก็ต้องหั่นเลยพี่น้องยาวๆทีเดียว อืม อืม ถ้าเป็น อืม สาวโฮงเลยเป็นไงอะเพชรอ่ะ นี่ในของอีสานพี่น้องที่มีน้ำจิ้มเนาะ เป็นคอนแกนไปอ่ะมีน้ำจิ้มผมเนาะ ครับ อันนี้หมู วุ้นเส้น อืม หอนพี่น้อง เอาห่อนแล้วผม เอาลองมา แซ่บๆ ได้มา สามสิบลูกกับอะไรอีกสองลูก อืม มาแล้วพี่ก่อน หอย มาพี่น้องมา นี่เลย อืม เริ่มเริ่มฮ้อนแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว อืม อืม มาพี่น้อง ความหอนของพริกมาแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเต็กเอาไว้ สำหรับกับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ไส้กรอกอีสาน มากินสู่พี่น้องเบิ่งครับผม สวัสดีบ่าวเต็กขอต้นครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม